สวัสดีครับ อิทธิพรมีดหมอนะครับ วันนี้ก็นำมีดควานช้างหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพมาให้ชม ควานช้างเล่มนี้ความยาว วัดจาก ด้ามถึงฝักอยู่ที่ 15 นิ้ว 15 นิ้วครึ่งๆเลยนะครับ ถ้าเฉพาะใบมีดเขา จะอยู่ที่ 11 นิ้วนะครับ อีกนิดนึงจะ 11 นิ้ว ก็เป็นมีดที่สวยงามนะครับ เก่าแก่มากๆ เป็นมีดที่ เป็นการ จัดทำขึ้นพิเศษนะครับ โดยบรรดาลูกศิษย์ลูกหาหลวงพ่อเดิม ซึ่ง ก็เป็นมีดที่ ได้มาจากแถวนครสวรรค์นะครับ เป็นบ้านลูกศิษย์ลูกหาหลวงพ่อเดิมโดยตรงเลยบ้านหลังนี้ สวยงามมากๆนะครับ เป็นด้ามงาฝักไม้ความยาวเขาเนี่ยก็ 15 นิ้วกระทัดรัดนะครับ กระทัดรัดในแบบฉบับของมีดควานช้างนะครับ งาฉ่ำๆ งาจะเป็นงาช้างวัยรุ่นนะครับ ก็งาจะออกสีขาวๆนวลๆแบบนี้เป็นสองกษัตริย์นาคเงิน ร่องรอยการแตกลายงาสวยงามนะครับ มีดเล่มนี้อายุก็ 90 กว่าปีขึ้นไปแน่นอนอยู่แล้วนะครับ เป็นลายน่องสิง ช่างฝีมือก็คือช่างฉิม ร่องเลือดลายกระดูกงูสวยงามนะครับ ใบมีดขนาด 11 นิ้วก็สวยงาม เหล็กเกรดดีมากๆ แล้วก็สภาพการเก็บรักษาก็สวยงามนะครับ กระหนกดอกไม้เนียนๆเลยครับ ร่องรอยลายลึกมาก สันใบมีดก็หนาดี ราคาเขาก็ สมเหตุสมผลนะครับ ใครที่กำลังมองหามีด ควานช้าง สวยๆ เก่าๆ ก็ ลองดูเล่มนี้ได้เลยครับ มีคู่บุญคู่บารมีเลยนะครับ ถ้าได้ไปก็สุดยอดเลยครับเล่มนี้ เก่าแก่เข้มขลังมากๆ ไม่ได้ได้มาง่ายๆนะครับ มีดแบบนี้ และไม่ได้เห็นบ่อยตามท้องตลาดด้วย งาฉ่ำเก่าสวย การเก็บรักษาเก็บไว้ได้อย่างดี มีแทบไม่ได้ใช้งานเลยนะครับ พุทธคุณเข้มขลังแน่นอน 100% ข้างแน่นดีครับ มีดไม่มีโยกคอน ก็นำมาให้รับชมกันประมาณนี้นะครับ ใครที่ชื่นชอบสนใจมีดควานช้างหลวงพ่อเดิมก็ติดต่อสอบถามมาพูดคุยกันได้เลยครับ รับรองเลยว่าสวยถูกใจเก่าแท้ถึงยุคทันหลวงพ่อปลุกเสกแน่นอนนะครับ ด้ามงาฝักไม้สวยๆฉ่ำๆครับ สวัสดีครับ